สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับ คลิปนี้อยู่กับงานฝาสั่งหน้าลายนะครับขั้ว52 แต่เป็นลูกขาวขนาด 5 หุนนะครับ ลูกค้าสั่งให้เข้างานให้เป็นลูกหนักนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้า อยากไปใช้แบบว่ายกหนักหน่อยนะครับ อ่ะโอเค เราสั่งงาน สมมุติว่า เราอยากสั่ง ให้มันขึ้น 542 นะครับ ผมจะสาธิตการเล่นหน้าลายนะ 542 ก็ขึ้นได้นะครับ ต่อ ด้วยเล่น 5 ยกเบาๆก็เป็น 5 นะครับ 443 สั่ง 11 ก็เป็น 443 เขย่าวัดดวงหรือสั่ง 2 ก็ได้ ก็เป็น 2 นะครับ ต่อด้วย 6 4 เอียว หรือว่าเล่นหน้าอื่นอะไรก็แล้วแต่สั่งคู่สั่งตองสั่ง 11 อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา นะครับ เขย่า แบบว่าวัดดวงเลย แต่ว่าอยากให้ได้ต่ำนะครับก็ได้นะครับ หรือ จะเขย่าให้ขึ้นงานแบบให้เป็นต่ำเป็น 2 ก็ได้นะครับ หรือนะครับได้หมดนะครับจะหรือไหนก็ได้นะครับ สั่งเป็นเป๋านะครับ ให้เป็นเป๋า 6 นะครับ สั่งงาน ให้เป็นเป๋า 5 นะครับ เล่นได้ต่อ 11 5 3 3 5 3 3 นะครับ หรือจะไปเล่น 5 4 2 11 ต่อ 11 นะครับ 11 ต่อ 11 วิธีการเล่นง่ายๆนะครับ 11 ต่อ 11 นะครับ แล้วก็มาเขย่า วัดดวงหรือจะเขย่าให้มันเป็นออกสูง หรือให้เป็นหน้าอื่นอะไรก็ได้ให้อยู่โซนสูงไว้ก่อน นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ และมาเขย่า ให้มันขึ้น 52 หรือตัวไหนก็ได้ช่างมันนะครับ แบบนี้ก็ได้ 55 เอี่ยวแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับ เขย่าวัดดวงมั่วๆเลย หรือจะสั่งให้เป็น 542 หรือ 533 อะไรก็ได้นะครับ อยู่ที่เราวางแผน ผมสั่งให้ขึ้น 533 เหมือนเดิมนะครับ ตั้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่เราวางแผนทั้งหมดนะครับ อยู่ที่เราเล่นที่เราใช้อยากให้ขึ้นคู่ขึ้นตองขึ้น 11 ให้ขึ้น 5 ขึ้น 2 ตามสูตรก็ได้ ให้ขึ้น 11 5 3 3 5 4 2 6 4 เอี่ยว เป๋า 6 เป๋า 5 เป๋า 4 เป๋า 3 เป๋า 2 เป๋าเอี่ยวได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเล่นตามผม ผมแค่สาธิตวิธีการทำงานของเขานะครับ มันก็สามารถเล่นได้หมดเลย ไม่จำเป็นจะต้องเขย่าเอางานทุกเปิดนะครับ เราสามารถเขย่าวัดดวง สั่งสูงสั่งต่ำได้ในฝาใบเดียว ลูกชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็เขย่าเอางานได้ทุกเปิดทุกเมื่อนะครับ สั่งคู่สั่งตอง 11 ได้หมดทุกเปิดทุกเมื่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ งานฝาสั่งหน้าลายขั้ว52 ลูกขาว 5 หุนนะครับ สวัสดีครับ